คิดแบบนี้เปลี่ยนร่วงเป็นรุ่งเรืองในชีวิต คุณหรือเปล่าครับ ที่อยากจะเจริญรุ่งเรืองในชีวิต โดยเฉพาะด้านการเงิน วันนี้เราจะมาคุยเกี่ยวกับ Money Mindset กันนะครับ คนรวยเนี่ยไม่ได้โฟกัสที่มีเงินเยอะ แต่โฟกัสที่หาเงินเก่งต่างหาก เพราะมีเงินเยอะอาจจะเป็นเรื่องของโชคชะตาบ้างก็ได้ คุณอาจจะทำบางสิ่งประสบความสำเร็จและมีเงินมากมาย แต่ก็เป็นคนรวยได้ไม่นาน แล้วเงินนั้นก็หมดไป แต่ถ้าเกิดว่าคุณมีความสามารถ ศักยภาพ ทักษะในการหาเงิน คุณจะสามารถอยู่รอดและต่อยอดได้ในทุกสถานการณ์ แม้ว่าจะมีวิกฤตเศรษฐกิจก็ตามนะครับ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องเป็นคนหาเงินเก่งที่ร่ำรวย นั่นคือเป้าหมายสำคัญที่คุณจะคิดในวันนี้ครับ ถ้าคุณเอาทุกอย่างไปจากชีวิตของบิลเกตและปล่อยเขาไว้ข้างถนนใน1 ปี เขาจะกลับมาเป็นมหาเศรษฐีที่ร่ำรวยที่สุดในโลกเหมือนเดิม เพราะว่าเขาคือคนที่หาเงินเก่ง คำถามก็คือ ถ้าคุณทำได้เหมือนเขา คุณรวยไปนานแล้วใช่ไหม แต่ทำไมคุณทำเหมือนเขาไม่ได้ เพราะว่าโฟกัสของคุณก็คือจดจ่อไปที่อุปสรรค คนจนและคนฐานะปานกลางส่วนใหญ่ โฟกัสที่การมีเงิน ทำยังไงจะได้เงินมา อยากได้งานเงินเดือนดีๆ ทำอะไรจึงจะมีรายได้ที่เพิ่ม สมองจะมีแต่คำถามพวกนี้ แต่คนรวยส่วนใหญ่และก็ยิ่งมหาเศรษฐีนะครับ เขาจะโฟกัสไปที่ตัวเอง ทำยังไงจะมีคุณสมบัติเหมือนพวกที่หาเงินเก่งๆ หาไอเดียดีๆ มาสร้างเงินล้านได้ และจะต้องแก้ไขข้อบกพร่องอะไรในตัวเอง จึงจะสำเร็จและรวยกว่านี้ นี่คือความต่างของโฟกัสที่ทำให้ชีวิตคนแต่ละคนเนี่ยแตกต่างกันครับ หลายคนเนี่ยใจจริงๆก็อยากจะร่ำรวยนะครับ แต่พวกเขาก็มักจะคิดว่าเงินเนี่ยมันซื้อทุกสิ่งไม่ได้ เงินซื้อความสุขไม่ได้ เงินซื้ออำนาจในการใช้ชีวิตให้คุณได้ครับ เพราะฉะนั้นคนที่ชอบบอกว่าเงินซื้อความสุขไม่ได้เนี่ยมักจะคือคนที่ไม่ค่อยมีเงิน และไม่ค่อยมีความสามารถในการหาเงิน ก็เลยบอกตัวเองว่าเงินเนี่ยซื้อความสุขไม่ได้ เพื่อจะรู้สึกว่าฉันมีความสุขก็ได้ โดยที่ฉันเนี่ยไม่ต้องมีเงิน และก็ปลอบใจตัวเองไปวันๆว่า พวกคนรวยที่มีเงินเนี่ยเขาก็คงไม่มีความสุขหรอก และบางคนก็คิดว่าคนที่บอกว่าเงินซื้อความสุขได้ มักคือคนรวยเท่านั้น ที่มีเงินซื้อทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกเขาต้องการ เลยบอกว่าเงินเนี่ยซื้อความสุขได้ เพราะว่าถ้าได้ใช้ชีวิตแบบนั้น ใครล่ะจะไม่มีความสุข แต่นั่นก็แค่ความสุขที่ฉาบฉวย ไม่ใช่ความสุขที่แท้จริง ถ้าไม่มีเงิน พวกเขาก็กลายเป็นคนที่ไม่มีความสุข จริงๆ แล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณอยากจะร่ำรวยเจริญรุ่งเรืองในชีวิตเนี่ยมันสำคัญด้วยหรือเปล่า ที่เราเนี่ยจะต้องมาหาข้อสรุปว่าเงินซื้อความสุขได้หรือเปล่า เมื่อนั่นเนี่ยมันเป็นเรื่องมุมมองส่วนตัวจริงไหมครับ และอาจจะเป็นความเชื่อส่วนตัวของแต่ละคน ไม่มีผิด ไม่มีถูก จะไม่มีใครเปลี่ยนในสิ่งที่พวกเขาเชื่อ จนกว่าชีวิตเขาจะเปลี่ยนคุณว่าไหม และนั่นคือเรื่องจริงครับ บางคนที่เคยจนและคิดว่าเงินซื้อความสุขไม่ได้ พอรวยขึ้นมาและมีชีวิตที่สุขสบายขึ้น เขาเริ่มคิดว่าเงินเนี่ยซื้อความสุขได้ อย่างน้อยก็ความสุขที่เขาเนี่ยไม่เคยมีมาก่อน หรือบางคนที่รวยและเคยใช้ชีวิตฟุ้งเฟ้อพอเริ่มหันมาใช้ชีวิตสมถะมีความสุขอย่างเรียบง่ายเขาก็บอกว่าเงินซื้อความสุขไม่ได้เพราะเขาไม่เคยมีความสุขแบบนี้ตอนที่ใช้เงินซื้อทุกสิ่งทุกอย่าง แต่อย่างที่บอกไม่สำคัญว่าอะไรคือคำตอบที่ถูกหรือผิดอย่ามัวแต่โต้เถียงกันและอย่ามัวแต่ต่อต้านกับตัวเอง แต่สิ่งที่สำคัญก็คืออะไรคือมุมมองหรือว่าความเชื่อที่ดีที่สุดที่จะทำให้เราเนี่ยบรรลุเป้าหมายชีวิตเราที่เราต้องการตัวอย่างเช่นวันนี้คุณมีฐานะการเงินที่ไม่ดีแล้วก็อยากจะมีเงินมากขึ้นเป้าหมายของคุณก็คืออยากร่ำรวยแต่คุณกลับบอกย้ำกับตัวเองว่าเงินเนี่ยซื้อความสุขไม่ได้ดังนั้นคุณจะคิดแค่สิ่งลบๆเกี่ยวกับเงินเช่นเป็นคนรวยเนี่ยมีเงินแต่ไม่มีความสุข อยากมีเงินต้องเอาความสุขไปแลก หรือว่าเงินไม่ใช่เป้าหมายหรือว่าสิ่งที่ฉันต้องการมากที่สุดซึ่งข้อนี้ถูกครับเราต้องการความสุขมากกว่าเงินแต่เงินเนี่ยไม่ใช่อุปสรรคของความสุข การมีเงินมากขึ้นไม่ได้ทำให้เราเนี่ยมีความสุขน้อยลงแต่กลับทำให้เราเนี่ยมีความสุขมากขึ้นเพราะอะไรเพราะว่าเงินเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยมีอำนาจในการใช้ชีวิตมากขึ้นสามารถทำสิ่งที่เราเนี่ยต้องการได้มากขึ้นและทำในสิ่งที่เราเนี่ยมีความสุขและปรารถนามัน เกิดมาครั้งเดียวคุณต้องการมีอำนาจใช้ชีวิตอย่างที่คุณต้องการและนั่นทำให้ความสุขเป็นไปได้มากที่สุดแล้วครับซื้อเสื้อผ้าที่อยากจะใส่เข้าฟิตเนสดีๆเข้าเรียนคอร์สแพงๆพาคนรักไปดินเนอร์ที่หรูๆเดินทางท่องเที่ยวต่างประเทศกับครอบครัวทำธุรกิจที่อยากจะทำมีไลฟ์สไตล์ในแบบที่ชอบดูแลครอบครัวให้สุขสบายยิ่งขึ้นทุกคนกินดีอยู่ดีช่วยเหลือคนที่ยากลำบากและนั่นอาจไม่ใช่สิ่งจำเป็นแต่ถ้ามันเป็นไปได้ย่อมดีกว่าเป็นไปไม่ได้จริงไหมครับสรุปก็คือถ้าคุณเชื่อว่าเงินซื้ออำนาจในชีวิตให้คุณได้และอำนาจนั้นจะเพิ่มคุณค่าประสบการณ์และความสุขในชีวิตคุณได้คุณก็จะคิดบวกกับเงินมีแรงกระตุ้นความพยายามและความทะเยอทะยานในการหาเงินที่สำคัญการหาเงินอย่างมีความสุขก็คือสิ่งที่คนรวยที่มีความสุขเขาทำกัน และความจริงก็คือคุณไม่จำเป็นต้องคิดว่าเงินซื้อความสุขได้คุณแค่ยอมรับว่าเงินซื้ออำนาจในการใช้ชีวิตให้กับคุณได้และอำนาจนั้นจะทำให้คุณมีความสุขมากขึ้น แม้ความสุขจะไม่ได้ขึ้นอยู่ที่เงิน 100% เพราะอยู่ที่ความคิดทัศนคติการบริหารจัดการเงินนิสัยการเลือกการตัดสินใจ และแน่นอนว่าถ้าการเงินของคุณดีคุณย่อมมีโอกาสมากกว่าที่จะมีความสุข เงินอาจจะซื้อความสุขไม่ได้แต่ความยากจนก็ซื้ออะไรไม่ได้เลยสักอย่างเช่นเดียวกันแน่นอนครับคำคำนี้มันก็จริง มีเงินย่อมดีกว่าไม่มีเงินตราบใดที่เงินเนี่ยยังเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการมันหรืออย่างน้อยก็เป็นสิ่งจำเป็นในชีวิตตราบนั้นเราไม่ควรมีความคิดที่เป็นอุปสรรคในการหาเงินเพราะว่าเราจะอยู่รอดและต่อยอดได้ยากมากและยากลำบาก และที่น่าเสียดายไปกว่านั้นก็คือไม่รวยเท่าที่เราเนี่ยเกิดมาดีพอที่จะทำได้ หากคุณเป็นคนหนึ่งที่ปรารถนาความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตและร่ำรวย จงเชื่อเสมอว่า คุณดีพอสำหรับทุกสิ่งที่คุณต้องการครับ ไม่มีคำว่าไม่ดีพอในหัวของคนรวย สิ่งที่กำหนดชีวิตพวกเขาไม่ใช่ว่าพวกเขาดีพอสำหรับอะไร แต่เพราะว่าพวกเขาเนี่ยต้องการมันต่างหาก พวกเขารู้ชัดว่าพวกเขาต้องการอะไร ความชัดเจนคือพลังที่ทำให้คุณเนี่ยได้ในสิ่งที่คุณอยากจะได้ ถ้าคนรวยเนี่ยต้องการมันจะไม่มีอะไรหยุดยั้งพวกเขาได้ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะยากหรือว่ามากแค่ไหนก็ตาม ไม่ว่าคนอื่นจะมีความคิดเห็นอย่างไร และไม่ว่าพวกเขาจะมีคุณสมบัติที่ดูห่างไกล ที่จะไล่ล่าสิ่งนั้นมาได้สำเร็จ แต่พวกเขาก็คิดว่าตัวเองดีพอและคู่ควร จงเชื่อเถอะว่าคุณดีพอสำหรับทุกสิ่งที่คุณต้องการจำไว้ว่าอุปสรรคไม่ใช่ความสามารถ แต่คือความมุ่งมั่นต่างหาก ไม่สำคัญว่ามีอุปสรรคและปัญหาอะไรที่ทำให้คุณเนี่ยไขว่คว้าสิ่งนั้นมาไม่ได้ในตอนนี้นะครับ แต่อุปสรรคเดียวก็คือคุณไม่ต้องการมันมากพอ ถ้าคุณคิดว่าคุณคู่ควรกับสิ่งนั้นหรือว่าบางสิ่ง คุณจะไม่บอกตัวเองหรอกว่ามันยากหรือมากเกินไปสำหรับคุณ และคุณจะไม่ยอมให้คนอื่นเนี่ยมาบอกคุณว่ามันเป็นความคิดที่น่าหัวเราะ มันเป็นไปไม่ได้หรอก เพ้อเจ้อหรือว่าคุณทำไม่ได้หรอก ขอแนะนำให้คุณรู้จักสิ่งหนึ่งที่คนสำเร็จและคนรวยทุกคนมี นั่นก็คือ self esteem หมายถึงความเชื่อมั่นในคุณค่าและความสามารถของตัวเอง และเชื่อว่าตัวเองคู่ควรกับสิ่งที่ดีพอ ทำไม self esteem เนี่ยจึงเป็นจุดเริ่มต้นของความสำเร็จและความรวยของคนมากมาย เพราะว่า self esteem เนี่ยทำให้คุณคิดว่าไม่มีอะไรในโลกที่คุณทำไม่ได้ ถ้าคุณรู้ว่าคุณดีพอและคู่ควร คุณก็จะตัดสินใจเดินหน้าไล่ล่ามัน ไม่รู้หรอกว่าปัญหาคืออะไร อุปสรรคคืออะไร และถ้าเกิดว่าคุณรู้ว่าตัวเองเนี่ยยังดีไม่พอ คุณก็จะทำให้ตัวเองดีพอ และไม่มีทางที่คุณจะเลิกคิดถึงสิ่งที่คุณต้องการเด็ดขาด จำไว้ว่า mindset คือสิ่งสำคัญที่สุดที่จะกำหนดชีวิตที่รุ่งเรืองของคุณ มันจะร่วงหรือว่ารุ่งก็อยู่ที่คุณ ถ้าคุณคิดว่าคุณไม่ดีพอสำหรับอะไรเลย ชีวิตของคุณก็จะล้มเหลวตั้งแต่เริ่มต้น เพราะคุณจะไม่พยายามเพื่ออะไรเลยครับ หรือถ้าคุณคิดว่าคุณดีพอ แต่อาจจะไม่ดีพอสำหรับสิ่งที่คุณต้องการ คุณก็จะได้แต่สิ่งที่คุณเนี่ยไม่ต้องการในชีวิตครับ เพราะคุณก็จะแค่เลือกมัน และไม่พยายามเพื่อสิ่งที่ดีกว่า แต่ถ้าคุณคิดว่าคุณดีพอสำหรับสิ่งที่คุณต้องการ จะไม่มีอะไรเนี่ยมาหยุดยั้งคุณได้ ไม่ว่าคุณจะต้องการอะไรก็ตาม การันตีครับ จะไม่มีคำถามที่ว่าอะไรเนี่ยที่มันเป็นไปไม่ได้ มีแต่คำถามว่าอะไรที่เป็นไปได้สำหรับฉัน และคุณก็จะทำทุกอย่างที่ต้องทำให้ดีที่สุด เพื่อให้ได้สิ่งนั้นมา เพราะคุณเชื่อว่ามันรอคุณอยู่แล้ว คุณแค่ต้องไปให้ถึงจุดที่มันเนี่ยรอคุณอยู่ จำไว้ไม่มีอะไรต้องเสียในการคิดว่าตัวเองดีพอ คุณแค่จะมั่นใจและกล้าไขว่คว้าสิ่งที่คุณต้องการมากขึ้น และเมื่อคุณได้มันมาคุณจะรู้ว่าคุณเนี่ยมองตัวเองไม่ผิด คาดหวังจากตัวเองไม่ผิด นี่คือความคิดของคนที่เจริญรุ่งเรืองในชีวิต เพราะฉะนั้นหากตอนนี้คุณมีโปรเจกต์อะไรก็ตามในชีวิต หรือกิจกรรมใดก็ตามในชีวิต แล้วกำลังจะเริ่มต้นลงมือทำหรือว่ากำลังทำอยู่นะครับ ให้บอกตัวเองว่าฉันดีพอ ฉันดีพอ เอามือจับหัวใจข้างซ้ายแล้วบอกว่าฉันดีพอ เพราะฉะนั้นเมื่อคุณเนี่ยพูดว่าคุณดีพอดังๆ1ครั้งในใจ2ครั้งในใจ3ครั้งในใจ มันจะช่วยทำลายความประมาทของคุณไปได้มาก และเพิ่มความรู้สึกมั่นใจครับ แถมบางครั้งเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณใส่อารมณ์ร่วมนะ คุณก็จะฮึกเหิมมากขึ้น แล้วก็ทำทุกอย่างได้ดีกว่าที่คุณคิดไว้ ที่แน่ๆ คุณต้องเชื่อตลอดเวลาว่าคุณดีพอและคู่ควรที่จะได้รับสิ่งดีๆในโลกใบนี้ คุณต้องเชื่อเช่นนั้นตลอดเวลาครับ ที่จะเริ่มทำอะไรก็ตามในชีวิต หรือว่ากำลังทำอยู่นะครับ จนกระทั่งมันทำสำเร็จ จงรักษาความเชื่อนี้ไว้ว่าฉันดีพอ ฉันดีพอ จนคุณทำสิ่งนั้นได้สำเร็จ แล้วคุณก็เฉลิมฉลองให้กับตัวเอง ดีใจกับตัวเอง ชื่นชมตัวเองครับ อย่ามีแม้แต่เสี้ยววินาทีเดียวที่คุณเนี่ยเผลอสงสัยหรือว่าลังเลในตัวเองว่าคุณจะทำได้ไหม หรือว่าฉันอาจจะทำไม่ได้หรือเปล่า เพราะคุณจะเริ่มคิดว่าคุณไม่ดีพอและมันยากเกินไป และถ้าเป็นเช่นนั้น แม้แต่สิ่งที่ง่ายที่สุดในโลก คุณก็ทำไม่ได้หรอกครับ คนที่เขามีความร่ำรวยและเจริญรุ่งเรืองในชีวิต เขาเน้นไปที่วิธีคิดมากกว่าวิธีการ วิธีการเนี่ยไม่ได้บอกว่าไม่มีนะครับ แต่เริ่มจากวิธีคิดที่ถูกต้องซะก่อน เพราะคนที่เขาร่ำรวยและเจริญรุ่งเรืองเนี่ย เขาไม่ได้โฟกัสที่การหาเงิน แต่โฟกัสที่การสร้างคุณสมบัติในตัวเอง ไม่ใช่ว่าไปโฟกัสแต่อะไรก็เงิน อะไรก็เงิน จงโฟกัสว่าคุณเป็นใคร และคุณจะสร้างคุณสมบัติอย่างไรให้คุณเนี่ยคู่ควรกับสิ่งนั้น แล้วคุณเนี่ยจะต้องทำอะไร เพราะฉะนั้นคุณสมบัติที่ว่าเนี่ยจะต้องเริ่มต้นที่ mindset ที่ถูกต้องเป็นอย่างแรกครับ ถ้าคุณจะรุ่งหรือร่วงก็มาจาก mindset ถ้าคุณคิดไม่เหมือนกับคนที่เขาหาเงินเก่ง แม้จะรู้วิธีของคนที่เขาหาเงินเก่ง คุณก็ไม่มีวันได้ผลลัพธ์อย่างพวกเขา ถ้าคุณคิดว่าคุณเนี่ยไม่ดีพอ ไม่คู่ควร ฉันจะทำได้หรือเปล่า คุณจะไม่มีวันได้สิ่งที่คุณต้องการเลย ไม่มีวันเจริญรุ่งเรืองในชีวิต สิ่งที่คุณคิดเกี่ยวกับตัวเองเนี่ยสำคัญที่สุดนะครับ มันจะกำหนดทั้งชีวิตคุณเลยก็ว่าได้ ว่าคุณจะมีหรือไม่มี คุณจะร่วงหรือว่าคุณจะรุ่ง มันไม่ใช่เพราะว่าคุณดีพอหรือว่าไม่ดีพอ แต่เพราะคุณคิดเช่นนั้น มันก็เลยเป็นเช่นนั้น ความคิดกลายเป็นหลักฐานในโลกความเป็นจริง ที่คุณได้รับในตอนนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณได้รับผลลัพธ์ในวันนี้มาจากความคิดที่เป็นประสบการณ์จากอดีต เพราะฉะนั้นวันนี้หากคุณอยากจะสร้างอนาคตใหม่ที่เจริญรุ่งเรือง เริ่มต้นจากคิดในสิ่งที่ถูกต้อง และคิดในสิ่งที่ปรารถนาเท่านั้น อย่าไปคิดว่าทุกอย่างมันยากเป็นไปไม่ได้ เปลี่ยนใหม่ ฉันดีพอและคู่ควรที่จะได้ทุกสิ่งที่ฉันต้องการ และทุกสิ่งเป็นเรื่องง่ายมากสำหรับฉัน ฉันเป็นคนเก่ง จงบอกตัวเองเช่นนั้นครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับฟังช่อง Motivation Podcast มาตลอดนะครับสำหรับใครที่อยากจะดูวิดีโอเนื้อหาพิเศษโดยเฉพาะสำหรับคุณ ซึ่งอัปเดตทุกๆเดือน เพียงเดือนละ 80 บาทเท่านั้นสำหรับการสมัครสมาชิกของช่อง Motivation Podcast โดยการไปที่หน้าหลักกดคำว่าสมัคร แล้วก็สามารถเข้าดูวิดีโอเนื้อหาพิเศษของช่อง Motivation Podcast ที่จะอัปเดตให้กับคุณทุกๆเดือนได้เลยครับ และสำหรับคนที่ชอบการพัฒนาตัวเองในด้านของศาสตร์ความสำเร็จนะครับ รวมไปถึงการที่จะใช้ศาสตร์ความสำเร็จกับธุรกิจของคุณให้มียอดขายที่เติบโต ประสบความสำเร็จในชีวิต มั่งคั่งร่ำรวยโอป้ามี webinar นะครับ หรือคลาสเรียนฟรี NLP และการตลาดออนไลน์ ที่ให้ทุกคนเนี่ยมาเรียนฟรีกันได้นะครับ ซึ่งเราจัดอย่างนี้มามากกว่า 3 ปีแล้วครับ ด้วย passion ที่ว่าช่วยผู้ประกอบการโค้ชนักธุรกิจออนไลน์และบุคคลทั่วไปที่สนใจ ก้าวสู่การเพิ่มยอดขาย สร้างอิสรภาพทางการเงิน ด้วย NLP และการตลาดออนไลน์ โอป้าเองนะครับมีประสบการณ์ในด้านวงการธุรกิจเนี่ยมากกว่า 14 ปี ในฐานะผู้บริหารขององค์กรชั้นนำนะครับ เป็นคนวางกลยุทธ์ให้กับองค์กร การตลาด รวมไปถึงการออกแบบสื่อมีเดีย ปั้นทีมขาย ปั้นร้านค้า รวมไปถึงทักษะการขาย การเจรจาต่อรอง จิตวิทยาคน Manpower และแน่นอนครับ มากกว่า 3 ปีที่เราเข้ามาในออนไลน์ และเราเนี่ยช่วยผู้คนมีอิสรภาพทางการเงิน ผ่าน NLP และการตลาดออนไลน์ ผลลัพธ์นักเรียนของเรานะครับตั้งแต่หลักแสนจนไปถึง 40 ล้านนะครับ เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้เราเองเนี่ยก็ผ่านประสบการณ์จากการเรียนรู้จากโค้ชระดับโลกหลายท่านเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นครูอ้อยนะครับ อาจารย์วัส ไมเคิลโบดัก โทนี่โรบิน โรเบิร์ตคิโยสกิ ไบรอันเทซี่ ทีฮาร์เฟเกอร์ แบรซิงเกอร์ ลาจิฟ และอีกมากมายครับ เพราะฉะนั้นเชื่อว่าประสบการณ์เหล่านี้น่าจะช่วยให้ธุรกิจของคุณได้เติบโตมากขึ้น รวมไปถึงหลายคนที่ชื่นชอบศาสตร์ความสำเร็จทำให้คุณเข้าใจตัวเองได้มากขึ้น ค้นพบ passion ในตัวเอง และเริ่มต้นสร้างชีวิตด้วยความมั่งคั่งร่ำรวยจากตัวคุณเองครับ ใครสนใจก็ทักมาที่ Line @OPPAESAN นะครับ และคุณสามารถติดตามช่องทางของโอป้าอีสานทุกๆ ช่องทางได้นะครับ เพียงคุณพิมพ์ที่ Google พิมพ์คำว่าโอป้าอีสาน ภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาไทยก็ได้นะครับ แล้วเราพบกันนะครับ โอป้าอีสาน Master Coach NLP สวัสดีครับ